6บล็อกนะครับ ถ้าได้ secret ตัวธรรมดาก็จะหายไป 1 ตัวนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหา เรามาหา secret กันนะครับ สีใสน่าจะสวยน่าดูนะครับทุกคน ส่วนใหญ่จะมี 2 ชิ้นนะครับ ทุกอันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไงใส่จริงๆด้วย แล้วก็มนุษย์ไหมวะ ก็ไม่เชิงปะ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มเป็นกล่องสุ่มแสงอุษานั่นเองนะครับ หน้ากล่องเป็นอิทจิแบบนี้นะครับ รอบที่แล้วเราแกะหน้ากล่องเป็นเพนไปแล้วนะที่ตัว secret เป็นฮิดันนะ มันเป็นลิขสิทธิ์ของฝั่งจีนเขานะครับ หลังๆอย่างที่ผมพูดไปก็คือเขาทำมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับพวกกล่องสุ่ม blind box อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นของที่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยก็ไปสนับสนุนกันได้ มีขายในแอปส้มอะไรพวกนี้ยังเยอะพอสมควรครับ ส่วนรอบนี้เราจะมาแกะกันแบบยกบล็อกไปเลยนะครับก็คือ 6 ตัวบวกกับอีก 1 ตัว secret นั่นเองนะครับ ตัว secret ของบล็อกนี้ก็จะเป็นอิทจิสัมภเวสีคืนชีพนะครับ ใครยังไม่ได้ดู EP ที่แล้วไปย้อนดูได้นะ งานดีมากๆครับ โดยเฉพาะเพนยาฮิโกะโอ้โห โคตรสุดเลยนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นคลิปผมแจ้งเตือนนะ บางทีกดติดตามไว้แล้วไม่ได้กดกระดิ่งมันก็ไม่ค่อยเห็นคลิปไม่ค่อย feed เท่าไหร่นะครับ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคงั้นก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้ตัวไหนบ้างนะ โอเค แกะกันเลยแล้วกันเนาะ งานโอเคนะ ผมว่างานดีกว่าที่ผมคิด ผมเห็นกล่องแล้วประมาณ 300-400 ก็ราคาเบสของอาร์ตทอยทั่วไปนะ แต่ว่าผมว่างานมันดีกว่าตัวมันใหญ่มากนะกล่องเป็นอิทจิแบบนี้ โทบีมีเซสึเนาะ แล้วก็ไอ้เงาตรงนี้เป็นอิทจิสัมภเวสีคืนชีพนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นคิสเมะฮิดัน แล้วก็ ซาโซรินะครับ ซาโซรินี่มี 2 ตัวเลยเหรอ เวอร์ชันที่แล้วทำเป็นตัวนี้ไปนะครับ เอาให้ดูด้วย นี่นะครับ เป็นเวอร์ชันหุ่น ตัวนี้เป็นคนนะทำ2เวอร์ชันเลย ลูกรักใช่ไหมโอเค งั้นเราแกะกันเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ อันนี้มีพี่ท่านหนึ่งส่งมาให้รีวิวก็ขอบคุณพี่มากเลยทำให้ชาวช่อง BoomSteiger ได้ดูของดีๆแบบนี้นะนี่นะครับพอแกะออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้ 6บล็อกนะครับ ถ้าได้ secret ตัวธรรมดาก็จะหายไป 1 ตัวครับ แต่ไม่ใช่ปัญหา เรามาหา secret กันนะครับทุกคน เอากล่องไหนดี กล่องนี้เลยแล้วกันนะครับ ชึบรอบที่แล้วบล็อกที่แล้วหน้ากล่องจะเป็นตัวเพนนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะเป็น อิทจินะครับทุกคน ด้านหลังก็เป็นลิขสิทธิ์เปโรไชน่านั่นเองนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นค่าย Crazy Art นะครับ อยู่ด้านบนแบบนี้ อ่ะ แกะเลยแล้วกันนะครับ ผมเข้าใจว่าลิขสิทธิ์เขาขอยากนะนารูโตะ แต่ว่าหลังๆเห็นค่ายจีนเอาไปทำเยอะเหมือนกัน กล่องที่ 1 ได้อะไรนั้นปึ๊บ เป็นโทบินะครับ ส่วนใหญ่จะทำออกมา 2 ชิ้นนะ แล้วก็ไม่มีการ์ดนะ จริงๆไม่ต้องมีหรอกเกะกะ <laughs> น่าจะเป็นเวอร์ชั่นของโทบินะครับ ตัวนี้น่ารัก จริงๆน่าจะถือดังโง่หน่อยเนาะ นี่ครับ ใส่หน้ากากสีส้มๆ ผมชอบตัวสกรีนของเขาอะแสงอุษา ไม่มีเลอะเลยนะครับทุกคนที่ชุดโอเคต่อไปเป็นฐานนะครับแต่ฐานนี่แบบจัดเต็มเหมือนกันนะ แอบเฟี้ยว นี่โห ดูฐานปั๊มลิขสิทธิ์ดูด้านล่างแบบนี้นะครับโอ้งานดีมากจัดเต็มอะคือแบบมีน้ำหนักเลยนะครับตัวพลาสติกของเขา แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย น่ารักอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมไปซื้อสุ่มเองสักกล่องหนึ่งดีกว่าบล็อกเล็กนะไม่ใช่บล็อกยกบล็อกแบบนี้ กล่องแรกผ่านไปแล้วเราได้โทบินะครับตัวที่2ละกันนะครับ โอ้หนักมากใส่ที่ถ่วงมาอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับในบล็อกที่แล้วมีใส่ที่ถ่วงสีดำๆมาด้วย ปึ๊บหนึ่งสองปึ๊บ โอ้ น่าจะเป็นคิซาเมะใช่ไหมอ่ะน่าจะใช่นะครับอันนี้มีตัวมาเลยแล้วก็มีฐานเหมือนกันนะครับโหหนักมากฐานนี่คือแบบต้องชมนะครับพี่จีนเขาไม่ค่อยกักนี่ฐานก็เป็น part น้ำแหมถ้าเป็น part ใสนี่จะเฟี้ยวมากนะครับแต่เข้าใจแหละน่าจะทำยากนะก็มีฉลามด้วยดู part ของเขาซะก่อนงานดีมากเอาเรื่องสุดๆตัวนี้มันแอบหมุนได้ทุกคนมันดูกองแก๊งมันเลยมันจะหักไหมวะเนี่ยมันถูกงอมาครับทุกคนช่างมันนะครับอันนี้แกะออกมาสวยดีสวยดีนะครับมีแบบมี motion ด้วยนะครับว่ามันแบบยืนอยู่บนน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะกระพือเสื้อนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็มีดาบอันนี้ด้วยเฟี้ยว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 สวยมาก นี่โหเอาเรื่องอย่างเท่อะทุกคน คือแบบฐานนี่อลังการเวอร์นะครับทุกคน ต่อไปกล่องที่3นะครับ โหนี่เบามาเลยอะไรดีล่ะน่าจะเป็นป้าข้างบ้านหรือเปล่าเซสึหรือเปล่า ปึ๊บ หนึ่งสอง ปึ๊บ เดาอะไรไม่เคยถูกเลยว่ะทุกคน อันนี้เป็นซาโซริเวอร์ชันที่เป็นคนนะครับจัดหนักจริงทุกคนโอ้โหงานดีจริงๆเขาปักติดมาเลยปะเนี่ยนี่อาจจะมีนายท่านซาโซริอยู่แล้วก็ตัวจริงของเขานะครับ น่ารักน่าทำได้ดีมากนะทุกคนเทียบกับตัวเก่าเทียบดูหน้าจริงๆมันโมเดลเดียวกันนะแล้วก็มีปรับโทนนิดๆหน่อยๆสวยสวยสวยแล้วก็มีตัวนี้ให้ที่มี หางที่เป็นพิษเนาะนี่มีแอบแบบม่วงๆติดมาด้วย เป็น part พิษเนาะใส่ยังไงเวอ๋อใส่ที่หางได้เลยนะครับตรงนี้ฟึบ เสร็จแล้วซาโซรินะครับแค่นี้เลย เก็บไปก่อนนะซาโซริตัวที่3ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปตัวที่4นะครับโหนี่หนักมาก ไม่เดาแล้วมาอันนี้หนักมากหนักกว่าทุกตัว ใส่ที่ถ่วงมาอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงใส่จริงๆด้วยเนี่ยเขาใส่ที่ถ่วงมาทำไมวะน่าจะเรื่องน้ำหนักเนาะ เอาไปทำอะไรได้ไหมอันนี้เป็นอิทาจินะครับมีมาให้2ชิ้นหลักๆนะครับเป็น part ที่เป็น อีกาเนี่ยจริงๆอันนี้น่าทำเป็นแบบฐานสีใสน่าจะสวยน่าดูนะครับทุกคน นี่หน้าอิทาจิโอ้หน้าดูดีเวอร์สวยงามผมชอบพวกแบบตำหนิไม่มีเลยแล้วก็ไอ้กระบังหน้าผากอะกระบังโคโนฮะที่เป็นรอยขีดเป็นสีเทาแบบ metallic ด้วยนะทุกคนมันจะเงาเงาเห็นปะสะท้อนแสงนิดนึงจากกล้องก็ง่ายๆเลยเสียบเข้าไปได้เลย นี่เสร็จแล้วสำหรับอิทาจิแต่แอบเสียดายตรง part ตรงนี้จะเป็นสีใสน่าจะสวยน่าดูนะครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะนี่ก็สวยไปอีกแบบเช่นกันนะครับ ต่อไปกล่องที่ 5 และ 6 นะครับจะหมดแล้วเดี๋ยวลากตรงนี้ ชึบชึบชึบจะได้เห็นในมุมกล้อง อ่ะเหลือแค่2กล่องแล้ว นะครับเอากล่องนี้ก่อนแล้วกันยังไงเราก็แกะทุกกล่องอยู่แล้วอันนี้เป็นเดอิดาระแน่เลยหนักหรือไม่ก็ถ่วงมามั้งเพราะน้ำหนักเขาถ่วงได้ครับทุกคนน่าจะให้แบบวอเวลาไปขายตามร้านแล้วคนเอาที่ชั่งน้ำหนักไปชั่งมั้ง2 3ปึ๊บ อ่ะเป็นป้าข้างบ้านนะครับเซสึนั่นเองนะครับโอ้โหดู part โคตรสุด ดูดิ เนี่ย part ไม้นะครับมีน้ำหนักด้วยนะครับแบบไม่ใช่แบบก้องแก๊งก้องแก๊งนะครับทุกคน นี่ไอ้ป้าข้างบ้าน detail จัดเต็มนะครับแล้วก็จะมีแบบรอยนี้ด้วยใส่เข้าไปได้เลยนะครับแค่นี้เลยเสร็จแล้วคุณป้าข้างบ้าน ตรงนี้ผมว่าไม่สวยที่สุดละในลายไม่ได้ว่าไม่ชอบตัวละครนะทุกคนแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องโมเดลอะ น่าจะธรรมดาที่สุดแล้วล่ะต่อไปกล่องสุดท้ายนะครับตอนเนี้ย ที่มันยังไม่ออกมันจะมีแค่ เดอิดาระแล้วนะครับถ้ากล่องนี้เป็นเดอิดาระปุ๊บจบแหละเป็นกล่องสุดท้ายนะครับกล่องสุดท้ายที่เราได้นั้นก็คือ ปึ๊บ จบอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวตัว figure กันนะครับส่วนใหญ่จะมี2ชิ้นนะครับทุกอันเลย ชึบนี่เป็น part ระเบิดของเขาบอมก็มีไอ้ พวกนกพวกอะไรของเขาเนาะ สวยดีนะแล้วหลังก็สีไล่สีได้ค่อนข้างดีลงสีได้โอเคเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัว figure เนาะ แต่งานดีนะครับทุกคน งานทำได้ค่อนข้างดีเลยนะ แบบผมไม่เห็นสีเลอะอะไรพวกนี้เลยเห็นน้อยมากๆอ่ะทุกคนแล้วเขาก็ไม่ค่อยกักอ่ะตัวฐานดูอะไรนี่คือแบบไม่เหมือนงานแบบไม่กี่ร้อยอ่ะทุกคน ต้องชมนะอันนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลยชึบเสร็จแล้ว สวยงามสวยเลยอ่ะสวยเลยอะครับทุกคนใครชอบแสงอุษาไปจัดเถอะ นะโอเคประมาณนี้ที่เราได้ใน volume นี้ก็คือไม่มี secret นะครับอีกแล้ว โอเคอ่ะอันนี้ตัวแรกเป็นโทบิ อันนี้เป็นคิซาเมะ อิทาจิ ร่าง คน ซาโซริในท่านซาโซรินะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์ นะแล้วก็มนุษย์ไหมวะ ก็ไม่เชิงป่ะแล้วก็ป้าข้างบ้านนะครับเซสึ ตัวสุดท้ายเมื่อกี้ก็คือเดอิดาระนั่นเองนะครับ งานดีทุกตัวนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Volume 2 ไหมไม่รู้กล่องที่ 2 ที่เราแกะกันนะครับ กล่องแรกก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นหน้ากล่องเป็น plain เนาะตัว secret เป็นฮิดัน โหมดอะไรของเขาอะที่ใช้เลือดของฝ่ายศัตรูเนาะสำหรับ volume นี้ทุกคนชอบตัวไหนกัน คอมเมนต์บอกเอาไว้หน่อย ถ้าผมชอบเหรอ ผมว่าถ้าไม่ได้แบบตัว character ที่เราชอบชื่นชอบอะไรพวกนี้นะ ผมว่าตัว เดอิดาระสวยสุด พวกหน้าพวกอะไรพวกนี้ อันเนี้ยเห็นบ่อยมากๆท่าเนี้ยของเดอิดาระ เฟี้ยวดีนะครับ แล้วก็พวกอิทจิคิสเมะอะไรพวกนี้ก็จริงๆก็ทำหน้าได้ค่อนข้างดีนะ ดูดิ โทบิอะไรก็สวยนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ครับ ถ้าอยากได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ไปจัดกันแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าจะยังมีอยู่นะ วันที่ผมถ่ายคลิปนะ ผมว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันไว้นะครับ เจอกันคลิปต่อๆไปเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ งานดีนะ จัดเต็มมาก